สวัสดีครับท่านผู้ชมผมແບກຶ ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาเบิ่ง ร้านกาแฟที่แบบ มีความอาร์ตและก็มีความเสียว มันเป็นร้านกาแฟที่แบบ สมัยสงครามโลกนะท่านผู้ชม ได้ยินข่าวว่าอยู่บ่อนนี้มีรอยลูกปืนมีแบบมีคนตายนั่นนี่ สารพัดนะท่านผู้ชมมันเป็นร้านกาแฟที่แบบเก่าแก่ ระดับ 50-60 ปี100 ปีมันเป็นสถานที่ที่แบบเป็นตาย่านมากเลยท่านผู้ชม น่าจะมีวิญญาณอยู่ที่เมืองปากซ่องแขวงจำปาสักอยู่ที่ประเทศลาวนะท่านผู้ชมคือตอนนี้มันกำลังดังแฮงอยู่ใน Facebook คือแบบมีคนแชร์หลายขนาด คนไทยก็เอาไปลงหลาย ตอนนี้ผมก็เลยจะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะว่ามันเป็นตาย่านส่ำใด ตอนนี้ผมก็มาฮอดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวลงไปเบิ่งพร้อมกันนะ มันจะมีขี้กระฝ้านะท่านผู้ชมมีหมอกๆในกล้องผม เพราะว่ามันไปถืออีหยังผมก็ นี่ไงท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้มันเป็น รอยกระสุนปืนนะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นบ่นี่ อันนี้มันเป็นรอยกระสุนปืนนะท่านผู้ชม นี่มันคือเป็นรอยกระสุนปืนเก่านะท่านผู้ชม ทุกคนอาจจะไม่จักเพราะว่าสมัยสงครามโลกเขามาถล่มอยู่บ่อนนี้ นี่ก็เป็นรอยลูกปืนเก่า เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ทุกคนเบิ่งเบิดนะ นี่ไงท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลาะทัวร์นะท่านผู้ชม ว่าเป็นตาย่านส่ำใด อันนี้เป็นรอยกระสุนเก่านะท่านผู้ชมเห็นบ่ คือแบบ มันหลอนมากเลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นร้านกาแฟนะ ดู ท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องขอนะ ผมไม่ได้เข้ามาลบหลู่ผมแค่อยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะ มีแต่รอยกระสุนเก่านะท่านผู้ชม อันนี้เป็นรอยกระสุนเก่าทั้งเบิด นี่ คือเป็นรอยกระสุนนะท่านผู้ชมนี่เป็นรอยลูกปืน อุ้ย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ดูท่านผู้ชม มีความอาร์ต อันนี้ก็เป็นด้านบนนะท่านผู้ชม ผมขออนุญาตขึ้นเด้อ อุ้ย เสียวมากเลย เฮ้ย ตื่น เห็นไหมท่านผู้ชม มีแต่รอยกระสุนทั้งนั้น อันนี้เป็นร้านกาแฟนะท่านผู้ชม เสียวเสียว ดูกกไม้ กกไม้ อันนี้ไม่ได้เอามาใส่นะท่านผู้ชม คือกกไม้มันมาขึ้น มันมาขึ้นบ่อนนี้เลย กกไม้ขึ้นบ่อนนี้เลยท่านผู้ชม เสียวเสียวเสียว เฮ้ย คือที่ผมรู้จักคร่าวๆมาหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นแบบโรงไฟฟ้าเก่า โรงไฟฟ้าเก่า คราวสมัยสงครามโลก ตอนนั้นเขาก็มาบุก มากราดยิงคนอยู่แถวนี้ ดูที่นี่มีแต่รอยกระสุนเบิด เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้มีแต่ฮอยลูกปืนเก่านะ เพราะว่าเขาสาดยิงเลย อันนี้ต้องขออภัยเจ้าถิ่นเจ้าฐานนะท่านผู้ชม ผมบ่ได้มาลบหลู่เด้อ อันนี้ผมมาถ่ายรูปให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆ ดูเว้ย
ຮ້ານນີ້ກະແຕ່ຄາວສະໄໝປີ 1971 ເນາະ ເຊິ່ງກໍແບບວ່າຍັງມີຮ່ອງຮອຍຂອງສົງຄາມຢູ່ ແຕ່ວ່າກະ ເອົາກ້ອງໄວ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ถ่ายคลิปด้วยนี่ ไป
ຕົວມັນສະແດງເພງ ຕົວເພງໄທຕາມ
ເຫັນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ໂຕທາງຫຼັງຫັ້ນມັນຄືຂຸມເນາະ ຂຸມທີ່ແບບສະໄໝນັ້ນເຂົາມາຖິ້ມລະເບີດ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຖືກເຮືອນຫຼັງນີ້. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດພາຍໃນຮ້ານກາເຟ.
ກິນໄດ້ຈ້ະ.
ໄປທີ່ຖ້າເຂົາຕັດລິບບິນບໍ່ເມື່ອ
ໄປ.
นี่คือฮอยลูกปืนบ่เด้นี่เห็นบ่นี่ นี่คือฮอยลูกปืนเด้นี่ บ่แม่นพ่อมึงตายอยู่บ่นี่บ่ดิน
ไอ้สัส
บ่เห็นเนาะ
ลูก357
อู้เสือดำ
ร้านเฮียกง ร้านเฮียกงร้านลีโอสยาม
โอ้
ไอ้นี่ปืนมีนายเว้ย
แม่นอันนี้ฮอยลูกปืนเลย ต้า ร้อนบ่รู้สึกว่ามีหยังน้ำบ่ตา ร้อนแห้งนะท่านผู้ชม นี่เด้
ไม่ใจหูไห
ไฟฟ้ากระทรวง
ยืนอยู่นะนี่
โอ้ยยังอันนี้กันอยู่แต่
มายืนอยู่ในใจหูไห
ร้อนนะท่านผู้ชมคนห้าก็เปิด 2-3 มื้อนี่คนก็มาหลายแห้งนะ
หลายปีนะ
เป็นไงเนาะ เฮ้ยได้ยินข่าวผู้เฒ่าเสียอยู่นี่มันบอกตอนน่ะ
แมน ตอนนั้นเรามาเป็นพนักงานอยู่นี่เด้
พนักงานไฟฟ้า ก็เลย เสียค่าที่เล่นบ่บ่แม่นถึกยิ่งใดไฟช็อตตอนนั้น บ่แม่นเฒ่ามึงเด้ไฟช็อต คนก็หลายแห่งนะท่านผู้ชมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ถ้าใครอยากมาผมขอแนะนำปากซ่องนะท่านผู้ชม ปากซ่องลาวเนาะ เบิ่งแต่ละบ่อนมีแต่ฮอยลูกปืนตะกี้ฮะมันแบบเขาจะถิ่มระเบิดใส่เฮือนหลังนี่แต่มันบ่ถือมันไปถือหลังพุ่นเขาก็เลยสาดกระสุนมาใส่เห็นบ่
เนาะมีแต่ห้อย
มีแต่ฮอยลูกปืนเลยนะ อันนี้ผมก็ถ่ายข้าวเม่าโอ้ข้าวเม่านะ คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะบ๊ายบายเด้ออันนี้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆว่ามันหลอนส่ำใด